กราบสวัสดีครับทุกคนนะครับ ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ก็หัวข้อวันนี้นะครับ ก็คือภาคใต้เนี่ยประสบกับพายุมากเลย นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ขออนุญาตแนะนำนิดหนึ่งเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าเอ๊ะคนนี้คือใครไม่เคยเห็นหน้าในเพจนะครับ อ่ะ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับอันนี้คือน้องหนึ่งนะครับจากธนาคารธนชาตนะครับจำกัดมหาชนครับ
ครับสวัสดีครับพี่เอ็ม
เรามาไลฟ์วันนี้นะครับจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ สินเชื่อ แน่นอนละเราพาเจ้าหน้าที่ธนาคารมานะครับได้เกียรติรับเชิญจากน้องหนึ่งมาก็ต้องเป็นเรื่องสินเชื่อแน่นอนนะครับแต่ระหว่างรอคนเข้ามาเนี่ยเรารายงานสภาพดินฟ้าอากาศกันก่อนดีไหม
ครับผม
นะครับช่วงนี้ครับฝนตกหนักมากเลยนะครับใครก็ตามที่เข้ามาแล้วมาแชร์กันได้นะใครอยู่ที่ไหนแชร์กันได้นะครับว่าที่บ้านฝนตกไหมอย่างตอนนี้นะครับในตัวเมืองสุราษฎร์เนี่ยตกมาตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ยังไม่หยุดเลย ยังไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็บางแห่งรอบนอกที่ต่ำน้ำก็เริ่มท่วมแล้วนะครับช่วงนี้ไปไหนเช็คเส้นทางกันด้วยนะครับว่าน้ำมันสูงหรือไม่สูงเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้รีบจนเกินไปก็อย่าพยายามไปฝ่าน้ำท่วมนะครับใครเข้ามาแล้วขอเช็คเสียงนิดหนึ่งนะครับพี่ๆน้องๆใครเข้ามาแล้วนะครับถ้าได้ยินเสียงชัดนะครับกด1ให้หน่อยนะครับเนื่องจากตอนนี้ฝนตกด้วยเราก็อยากจะเช็คกันนิดหนึ่งเพราะรับรองได้เลยนะครับว่า วันเนี้ย ในเรื่องของสาระเรื่องของไฟแนนซ์เนี่ยรับรองว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่ๆนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้รับรองเลยว่าได้เอาไปใช้กันบ้างแหละไม่มากก็น้อย นะครับ อ่ะ เสียงชัดไหมครับถ้าชัดกด1กดหัวใจอะไรมาก็ได้นะครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ครับน้องหนึ่ง
ครับผม
ก็คือเรื่องของภายใต้ภาวะวิกฤตตอนเนี้ยถามว่าเศรษฐกิจตอนเนี้ย มันก็เป็นขาขึ้นนะ
ครับ
หมายถึงว่าขาเนี่ยขึ้นก่ายหน้าผาก นะครับก็คือนอนคิดกันทุกวันจะเอาตังค์ที่ไหนใช้ดีวะอะไรเงี้ยนะคือโดยสภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศไทยมันเป็นทั่วโลก
ใช่ครับพี่เอ็มตอนนี้
ใช่ไหม ซึ่ง ในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยเราก็ต้องมา คิดกันแล้วว่า พี่เอ็มเองเนี่ยขายรถมือสองก็มีลูกค้าปรึกษาเข้ามาเยอะแต่ไม่ได้ปรึกษาจะซื้อรถนะ
ครับ
ปรึกษาว่าพี่ผ่อนรถอยู่ พี่ผ่อนไม่ไหวแล้วจะทำไงกันดี
ครับผม
นะครับหรือไม่ก็พี่มีรถอยู่หลายคันพี่จะขายทิ้งอ่ะน้องพอจะรับซื้อพี่ได้ไหม
อืมครับ
หรือว่ารถพี่เองเนี่ยมีใช้อยู่ไม่ได้ติดภาระหนี้แต่ตอนนี้ธุรกิจพี่ไม่ไหวทำยังไงดีแนะนำให้พี่ได้ไหมว่าที่ไหนเขาให้พี่กู้เงินได้บ้าง
ครับผม อื
พี่จะเอาบ้านเข้าหรือจะเอารถเข้าหรือจะเอาอะไรเข้าดี
ม ครับ
อย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีคำถามพวกนี้มาเยอะแยะ วันนี้ได้โอกาสดีเลยน้องหนึ่งพอดีเดี๋ยวจะมีเซ็นเคสกับที่ยูสไมล์คาร์นะครับก็เลยเข้ามาที่เต็นท์เราก็เลยถือโอกาสระหว่างที่รอลูกค้า ก็เลยเชิญน้องหนึ่งมาคุยเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ในฐานะของเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารธนชาตนะครับ โอเค เอาทีละข้อเลยไหมครับน้อง
ครับพี่เอ็ม
อ่ะเอาข้อแรกก่อน ปัญหาที่พี่เนี่ยเคยได้ยินลูกค้าเขาถามเข้ามา พี่เพิ่งออกรถมาได้ไม่ถึงปีเลย ปีที่แล้วธุรกิจพี่กำลังไปได้ดีเลย
ครับ
นะครับ พี่กำลังขายของได้ดี พี่ก็ตัดสินใจออกรถใหม่
ครับผม
นะพอไปออกรถใหม่มาเสร็จปั๊บนะครับพี่โควิดเข้าเลย มีนากุมภามีนาเมษา หลังจากนั้นธุรกิจพี่แย่เลย
อืม
นะครับ เพราะว่าลูกค้าทำธุรกิจเรื่องท่องเที่ยว
ครับ
ลูกค้าถามว่าทำยังไงดีน้องพี่ปล่อยยึดเลยดีไหม น้องหนึ่งประเด็นนี้มีคำปรึกษาอะไรให้กับพี่ๆน้องๆเราได้บ้างไหมเพิ่งออกรถมาได้ไม่ถึงปี
อืม ครับผม
แล้วก็มาเจอภาวะวิกฤตแบบเนี้ยทำยังไงดี
ครับผมก็มีลูกค้าเข้ามาถามผมบ่อยๆเหมือนกัน
อืม
เหมือนที่พี่เอ็มได้รับคำถามเหมือนกันเลยก็คือ
ครับ
ลูกค้าออกรถไปแล้วนะครับแต่ว่าประสบปัญหา
อืม
ในช่วง โควิดเนี่ยฮะคือรายได้เขาไม่แน่นอนก็คือรายได้เขาอาจจะน้อยลงนะครับ
ครับ ครับ
ก็ทางธนาคารของเราอะนะครับก็
อืม
มี Product ที่เข้ามาช่วยลูกค้าในตรงนี้เหมือนกันนะครับที่ออกรถไปแล้ว
อืม ครับ
เพิ่งผ่อนมาได้ระยะหนึ่ง
ครับ
และไม่สามารถชำระค่างวด
ครับ
ในจำนวนเท่าเดิมได้
อ
ทางธนาคารก็มีโครงการช่วยลูกค้าอยู่นะครับลูกค้าก็สามารถเข้ามาติดต่อที่ธนาคารได้นะครับ
ืม ครับ อืม ซึ่งจริงๆแล้วในช่วงที่มันเกิดโควิดเนี่ย ก็คือเขาก็ให้ของธนชาตให้พักชำระหนี้กี่เดือนนะ
ของธนชาตให้ณตอนนั้นให้สูงสุดถึง6เดือนนะครับพี่เอ็ม
โอเค ได้6เดือน
ครับผม
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ ผ่านช่วงโควิด6เดือนนั้นไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่
ครับ
นะครับ ก็อย่างที่น้องหนึ่งบอกตะกี้คือยังมี Product ช่วยอีกใช่ไหม
ยังมี Product ต่อเนื่องจากโครงการพักชำระหนี้ครับ
อ๋อ คือหลังจากพักชำระหนี้ไปแล้ว <coughs> สมมุติว่าค่างวดมันหนัก
ครับพี่เอ็ม
สามารถที่จะเข้าไปเจรจากับธนาคารเพื่อเข้าร่วมโครงการตัวนี้ได้
ร่วมสามารถเข้าร่วมได้ครับ
มีชื่อโครงการไหมครับน้องหนึ่ง
ก็จะเป็นชื่อโครงการ ทางของธนาคารนะครับเขาเรียกว่าการขอ
ครับ
ชำระในส่วนของดอกเบี้ย
อืม
นะฮะ
ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เขามีระยะเวลาสิ้นสุดโครงการไหม ถ้าสมมติว่าวันนี้สนใจเนี่ยมันสิ้นสุดโครงการได้เมื่อไหร่
ณปัจจุบันเนี้ยนะครับก็คือให้โอกาสลูกค้าที่มีปัญหาในส่วนของรายได้เนี่ยเข้าไปปรึกษากับธนาคารธนชาตได้ทุกสาขาเลย
ครับ ครับ อืม
ก็คือขอเข้าไปขอปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ว่า ด้วย สินเชื่อของเราอ่ะที่เราผ่อนอยู่กับธนาคารเนี่ย
อืม ครับ
สามารถปรับลดค่างวดได้หรือเปล่าและสามารถลดได้
อืม
จำนวนกี่เดือนนะครับก็คือจะมีหลายโครงการที่คอยช่วยเหลือลูกค้าอยู่อะนะครับก็สามารถเข้าไปติดต่อได้
อืม อืม
ทุกสาขาเลย
อืม
นะครับ
เหมือนกับว่ามันเป็นโครงการที่ช่วยให้ลูกค้าชะลอเพื่อที่จะมีเวลาตั้งหลักในการที่จะไปฟื้นฟูในเรื่องของงานการตัวเองใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับพี่เอ็ม
ให้จ่ายน้อยลง
ใช่ครับ
จากเดิมสมมติว่าจ่ายเดือนละ 9,000 บาท
ครับ
ถ้าไปติดต่อโครงการนี้อาจจะเหลืออันนี้ตัวเลขสมมุตินะอาจจะเหลือสัก
ครับ
3,000เป็นไปได้ไหม
ครับผม เป็นไปได้ครับก็มีลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการตัวนี้นะครับก็
อืม ครับ
จากเดิมเขาผ่อนอยู่เดือนละ 5,000ครับพี่เอ็มแล้วก็ลูกค้าประสบปัญหา
ครับ
ค้าลูกค้ารายเนี้ยที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยครับเขาส่งสินค้าไปขายในพื้นที่เกาะสมุย
ครับ อ๋อโดยตรงเลย
ซึ่งโดยตรงเลยกระทบปัญหารายได้เขาโดยตรงนะครับทางธนาคารของเราเนี่ยก็ช่วยให้ลูกค้าชำระในส่วนของดอกเบี้ยก่อน1 ปีนะฮะ
อืม ครับ ครับ อืม โอเค
แล้วก็พอครบชำระดอกเบี้ย1ปีเนี่ยลูกค้าถึงจะจ่ายค่างวดเต็มจำนวนเหมือนเดิม
อืม
นะฮะก็ช่วยลูกค้าในช่วงนี้ไปก่อน
อืมก็ถือว่าดีนะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่เราไม่ที่เราจะไม่คิดสั้นนี่พูดในมุมมองลูกค้านะครับ
ครับผม
ถ้าสมมติว่าผมบอกว่าวันเนี้ยผมผ่อนหนักเกินไปแล้วมันไม่ไหวแล้วพอเข้าไปหาธนาคารแล้วธนาคารแบบหันหลังอะ บอกว่าเฮ้ยไม่ไหวก็เอาของขึ้นมายึดเลยธนาคารพูดอย่างนี้ สิ่งที่ผมจะต้องรับภาระต่อไปในอนาคตนะก็คือผมจะกลายเป็นคนติดแบล็คลิสต์
ถูกต้องครับ
แต่ว่าการที่ถ้าธนาคารหันหน้าเข้ามาคุยแล้วแบบเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวช่วงนี้จ่ายดอกเบี้ยไปก่อนปีนึงอย่างที่น้องหนึ่งว่าเพราะว่าลูกค้าตะกี้ที่ยกตัวอย่างเนี่ยเขาส่งของไปขายเกาะสมุย
ครับผม
ซึ่งวันนี้เกาะสมุยนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้มา
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมมันก็กระทบอยู่แล้วคนที่เคยรับของก็คงไม่สั่งอ่ะเพราะไม่รู้จะไปสั่งไปขายใคร
ใช่ครับ
แต่ว่าธนาคารก็อ่ะ1 ปีมันน่าจะฟื้นนะ
ครับผม
พอเห็นว่าเดี๋ยวมันจะเปิดประเทศเดี๋ยวมันจะเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาฉะนั้นให้เวลาในการ ดิ้นรน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูตัวเราเองเข้ามาใน1 ปีอ่ะผมว่าลูกค้าก็น่าจะ ไปขวนขวายที่จะทำอะไรเพิ่มถูกไหม
ถูกต้องครับ
เออตรงนี้ก็น่าสนใจ
ครับผม
นะครับอย่างน้อยที่สุดเราไม่ต้องติดแบ็คลิสต์แล้วถ้าเข้าร่วมโครงการเนี้ยต่อไปเนี่ยในอนาคตเราจะกู้เงินเรากู้ได้ไหม
ในกรณีนี้ตัวเนี้ยนะครับก็คือลูกค้าเนี่ยเหมือนกับเป็นการขอชำระในส่วนของดอกเบี้ยก่อนนะครับก็คือ
อืม ครับ อ่ะ
ในส่วนของเครดิตบูโร
ครับ
ที่พี่เอ็มกังวลว่า
อืม
ครั้งต่อไปเนี่ยลูกค้าจะยื่นกู้ได้ไหม
อืม
ผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่าว่าการที่ครั้งต่อไปจะยื่นกู้ได้ไหมเนี่ยดูจากประวัติการชำระของลูกค้า
อืม อ๋ออืม
ถ้าลูกค้า ผ่อนกับเราไปแล้วครบ1ปีและลูกค้าส่งตรงทุกงวดนะครับไม่ได้มีการล่าช้าเพิ่มเติม
ครับ อืม ครับ
ผมมองว่าสามารถยื่นกู้ได้ นะครับ
อืม นะครับก็คือพูดง่ายๆครับว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเข้าร่วมโครงการ
ครับผม
ถูกไหมแล้วก็เขาก็สรุปตัวเลขมาแล้วให้ผ่อนเฉพาะดอกเบี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแล้วระยะเวลา1ปีแล้วเราก็ส่งตรงตามที่เราสัญญาคือเหมือนกับว่าเฮ้ยผมผ่อนหนักไปอ่ะธนาคารบอกว่าเอาเหลือเท่านี้ละกันเนาะเราช่วยๆกันไปก่อนแต่หลังจากที่ธนาคารช่วยแล้วเราก็ช่วยตัวเราด้วยเราก็รักษาเครดิตตัวเองไง
ครับ ครับผม
คือเราช่วยตัวเองในแง่ของเราไม่อยากมีประวัติที่ว่าโดนยึดรถ
ใช่ครับ
เราก็ผ่อนตรง1ปีในจำนวนที่มันน้อยลง อ่ะในอนาคตต่อไปถ้าจะกู้ก็กู้ได้
กู้ได้ครับ
แต่ในรายละเอียดการกู้เนี่ยก็ต้องมาดูอีกนะ ว่าสมมติว่าเราผ่อนเดือนละสมมติว่าเหลือผ่อนเดือนละพันเนาะ
ครับผม
อ่ะผ่อนเดือนละพันครบ1ปีแล้วอยู่ๆจะมากู้ซื้อรถอีกคันหนึ่ง อันเนี้ยก็ต้องมาดูต้องมาเช็คเอกสารต้องมาดูอะไรพวกนี้กันองค์ประกอบเพิ่มเติมว่า 1ปีที่ผ่านมาเราโตขึ้นหรอหรือว่ายังไง
ใช่ครับดูรายได้ประกอบ ครับ
เนี่ยไหม statement แบบว่าดูแล้วรับภาระเพิ่มได้ไหมอะไรเงี้ยอันนั้นค่อยว่ากันแต่เอาง่ายๆธนาคารไม่ปฏิเสธการกู้
ไม่ปฏิเสธครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยยึดรถไปเลยเวลาจะกู้อีกทีนึงให้ไหม
อาจจะผมว่าค่อนยากยากมากยากมากถ้าลูกค้า
เราปล่อยยึดเลยเราปล่อยยึดเลย <laughs>
ปล่อยคืนรถไปแล้วจะมากู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
มันเหมือนกับว่าถ้าเรายังรักษาเครดิตเราใช่ไหมครับในครั้งต่อไปอย่างน้อยที่สุดอนาคตเมื่อสถานการณ์เราฟื้นขึ้นมาเราก็ยังกู้ได้นะ
ครับ
เออนะครับแต่ว่าถ้าเราปล่อยยึดไปเลยเราไม่เอาละ อย่างเงี้ยอนาคตเราก็จะลำบากเนาะ
ลำบาก
อ่ะมาส่วนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะพอจะเห็นช่องทางในการ ลดภาระตัวเองบ้างในช่วงนี้นะครับอ่ะในส่วนที่2ครับพี่หนึ่งแล้วถ้าเราผ่อนมานานแล้วอ่ะ
ครับ
สมมติว่าเราทำสัญญารถตั้งแต่5ปีที่แล้ว
ครับผม
แล้วผมก็ผ่อนมาแล้ว3ปี
ครับ
เหลืออีกสักไม่ถึง2ปีแล้วไม่เกิน2ปีปีกว่าๆอย่างเงี้ยมีคำแนะนำไหมถ้าเกิดสมมุติว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นภาระแล้ว เป็นภาระของผมเยอะและผมรู้สึกว่าไม่ใช้แล้วรถเพราะช่วงนี้งานการก็ไม่ได้ทำแล้วทำไงดี
ครับผม อืม นะครับก็ตามที่พีเอ็ม ส่งคำถามมานะครับก็คือ ในกรณีของลูกค้าผ่อนมาแล้ว
นานแล้ว
ผมเข้าใจว่า 5 ปีเนี่ยมูลค่าของสินเชื่อลูกค้าเนี่ยก็จะน้อยมากๆแล้ว
อืม
นะครับก็คือลูกค้าก็ สามารถเข้ามา ทำรีไฟแนนซ์กับผมได้
ทางเลือกที่หนึ่งนะรีไฟแนนซ์ได้นะครับ
นะครับ
อืม
ทางเลือกที่ 2 ในกรณีลูกค้าบอกว่า สินเชื่อฉันเหลือน้อยแล้วเหลือไม่กี่บาทแล้ว
ครับ
แล้วก็ อยากที่จะเปลี่ยนรถหรือว่า ไม่จำเป็นต้องใช้รถคันนี้แล้ว
อืม
นะครับลูกค้าทางเลือกที่ 2 ลูกค้าสามารถนำมาขายต่อได้นะฮะ
โอเค
ก็เข้ามาปรึกษากับทางเต็นท์ยูสมายได้เลยในกรณีของถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนรถหรือจะขายรถคันนี้แล้วนะครับทางยูสมายรับซื้อ
ครับ อืมนะครับเดี๋ยวเขาหาว่าเราขายของกันเอง
นะครับ
<laughs> เอางี้เท่าที่ฟังพี่หนึ่งเนี่ยคือมันเป็น2ประเด็นนะ เราไปคิดกันนะว่าเราอยู่ในประเด็นไหนประเด็นแรกคือถ้าสมมติว่ารถยังต้องใช้อยู่
ครับ
พี่หนึ่งพูดดีมากเลยตะกี้นี้นะครับสวัสดีครับพี่เก่งพี่เก่งอยู่เกาะสมุยขายมะพร้าวน้ำหอมอร่อยมากนะครับพี่เก่งเป็นแฟนคลับตัวยงของเพจเลยนะครับก็หวังว่าจะได้รับใช้พี่เก่งนะครับในเร็วๆวันนี้นะครับโอเค
สวัสดีครับ
กรณีที่หนึ่ง น้องหนึ่งเนี่ยพูดไว้ดีมากเลยว่าถ้าเรายังต้องการใช้รถอยู่
ครับผม
นะครับแต่ว่าช่วงนี้มันหนัก
ครับ
แต่เราผ่อนมานานแล้วสมมติว่า5ปีเราผ่อนไป3ปีกว่าแล้วเหลือปีกว่า
ครับ
แสดงว่ามูลค่านี้มันเหลือน้อย
ครับผม
นะครับแต่รถก็ยังอยากใช้
ครับ
แต่ไอตัวที่ผ่อนเนี่ยมันก็ยังหนัก
ครับ
นึกออกไหมก็กลับเข้ามารีไฟแนนซ์ได้
รีไฟแนนซ์ได้ ลูกค้าสามารถถ้าลูกค้ากู้อยู่กับธนาคารเดิมนะครับก็คือให้ธนาคารเดิมเนี่ยสามารถปิดสัญญาเดิมได้เลย
ครับ อืม
ก็คือลูกค้าสามารถปิดสัญญาเดิมและได้เงินกู้
อ่า
เหลือเพิ่มเติมจากมูลค่ารถณปัจจุบันที่ทางธนาคารอนุมัติให้หรือถ้าลูกค้ากู้อยู่กับสถาบันอื่นก็สามารถเข้ามาปรึกษากับธนชาตได้ธนชาตก็
ครับ อ่า ครับ ครับ อืม
มีการไปปิดให้
ตะกี้มันกระตุกนิดนึงนะครับคือตะกี้น้องหนึ่งอ่ะต่อได้เลยครับบอกว่าถ้ากู้อยู่กับธนาคารอื่น
ครับผม
ไม่มีเงินไปปิด
ไม่ถ้าลูกค้าปัจจุบันผ่อนอยู่กับสถาบันอื่น
ครับ
และไม่สามารถปิด ภาระหนี้
ครับ
ส่วนที่เหลือได้ก็เข้ามาปรึกษากับธนาคารธนชาตได้ธนาคารธนชาตมีแคมเปญไปปิดให้
อืม อ่า
นะครับ
นะครับ
แล้วก็สามารถกู้ต่อได้เลยกับธนาคารธนชาตครับ
อืมโอเค ผมขยายความนะครับคืออยากให้พี่ๆน้องๆเห็นภาพเพิ่มมากขึ้นอีกนิดหนึ่งสมมติว่ารถคันนี้ผ่อนมาแล้วเหลือยอดอยู่ 100,000
ครับผม
ที่ยังคงค้างกับธนาคารอยู่ ก็เช็คยอดมา
ครับ
นะครับเช็คยอดว่าเอ้ยวันนี้ผมเหลือเท่าไหร่สมมติว่าเขาบอกเหลือ 100,000 ใช่ไหมครับคุณก็ลองให้ทางธนาคารเนี่ยประเมินดูนะครับว่าถ้าวันนี้รถคันนี้จะขอรีไฟแนนซ์รีได้เท่าไหร่ สมมติว่าธนาคารบอกว่ารีได้ 150,000 บาท
ครับ
นะครับ รีได้ 150,000 บาท ก็เท่ากับว่าถ้าคุณตัดสินใจว่าเอาวะรีไฟแนนซ์ดีกว่า นะครับ เดิมทีไอ้ที่เหลือแสนบาทเนี่ยอาจจะผ่อนเดือนละประมาณสัก 7,000 สมมติ
ครับ
ผ่อนเดือนละ 7,000 แต่ตอนเนี้ยถ้ารีเป็น150,000
ครับ
แทนที่มันจะผ่อนเดือนละ 7,000 เท่าเดิม เหลืออีกประมาณปีกว่าๆเนี่ยจะหมด
ครับ
ใช่ไหม เราสามารถที่จะขยายระยะเวลาได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่เอ็ม
ก็คือจาก 1 ปีเดือนละ 7,000 นะครับ เราก็เข้าไปรีไฟแนนซ์เอาวงเงิน150,000ได้มาอีก 50,000 บาท เป็นเงินสดกลับบ้าน
ครับผม
แล้ว150,000เนี่ยไปผ่อนขยายได้สูงสุดกี่ปีครับพี่หนึ่ง
ได้สูงสุดถึง7ปีเลยครับ
โอ้แม่เจ้า ถ้า 7 ปีนี่ผ่อนเบาลงเยอะเลยนะ
ลงเยอะเลยฮะ
ถ้ากู้150,000ผ่อนสูงสุดเท่าไหร่นะ7 ปี
7ปี
7 ปีนี่ผ่อนเดือนละพันกว่าบาทเลยไหมอ่ะ
พันกว่าบาท
ใช่ไหม
ครับประมาณ 3,000ถึงพันกว่าบาท
อืม อืม
ผมว่าค่างวดเบื้องต้นน่าจะอยู่ประมาณ1,500ถึง3,000
ก็ เออ
ครับ
นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ผ่อนรถมานานแล้ว แล้วก็เหลือยอดน้อยๆ
ครับ
คุณจะสามารถประเมินได้ว่าเออยอดปิดฉันเหลือเท่านี้ ธนาคารให้รีไฟแนนซ์เท่านี้ ถ้าตอนนี้ฉันต้องการเงินก้อนส่วนต่างเนี่ยไปเสริมสภาพคล่องไปลงทุนทำอะไร
ครับผม
นะครับก็ได้กลับไปก้อนหนึ่ง
ครับ
ส่วนอีที่เหลือที่ผ่อนเหลืออีกปีหนึ่งอ่ะเข้าใจว่ามันใกล้จะหมดแล้ว แต่ช่วงเนี้ยมันจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ก็สู้เอาเงินก้อนกลับบ้านเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนึง
ครับ
แล้วขยายระยะเวลาไปผ่อนพันกว่าบาท2,000ประมาณนี้
ครับ
ก็ยืดระยะเวลาผ่อนให้ยาวไป เราก็จะระหว่าง 7,000 กับพันกว่าบาทอ่ะคิดดูดิ เราก็จะหายใจหายคอคล่องมากขึ้นแล้วได้เงินก้อนกลับไปหมุนเวียนธุรกิจ
ใช่ ใช่ ครับ
อย่างนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ผ่อนมานานแล้ว
ครับผม
นะครับ โอเค อันนี้เป็นเรื่องของกรณีรีไฟแนนซ์
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่า ช่วงนี้ตกงานแล้ว งานก็ไม่มีทำแล้ว
ครับ
ยังนึกไม่ออกด้วยจะไปทำงานอะไร
ครับผม
และงานที่ไปทำก็คงไม่ได้ใช้รถ เมื่อก่อนก็ใช้รถขับไปทำงาน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วเพราะไม่มีงาน กลับมาอยู่บ้านเหงาเหงารถจอดไว้ก็จะพังเดี๋ยวแบตเสียเดี๋ยวอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าทำสวนแล้วก็อยู่บ้านเนี่ยแหละ รถก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
รับจ้าง กรีดยางหรือรับจ้างอะไรแถวบ้านเนี่ยแหละ พออยู่พอกิน
ครับผม
เพราะยังนึกไม่ออกว่าจะเอารถไปทำประโยชน์อะไร
อ่าครับผม
อย่างนั้นนะครับ แทนที่จะไปเช็คว่าจะไปรีไฟแนนซ์
ครับ
คิดอย่างนี้เลยดีกว่า ตัดภาระมันไปเลย ไม่ต้องจ่ายมันละ โดยการที่ไปเช็คประเมินราคาครับ กับเต็นท์ที่เขารับซื้อรถ ไม่ต้องอยู่สมายคาร์ก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัด คุณก็เต็นท์แถวบ้านก็ได้ ก็ไม่ได้มีปัญหานี่
ถูกต้องครับ
นะครับคุณก็ไปเช็คเลย รถคุณขายได้เท่าไหร่ นะครับถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าขายได้เท่านี้แล้วมันเกินกับยอดที่คุณยังติดไฟแนนซ์อยู่ คุณก็ขายเลยแล้วเอาเงินก้อนกลับบ้านซะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปฟื้นฟูเรื่องของอาชีพเราลองดูอีกทีหนึ่งตั้งหลักใหม่อย่างน้อยที่สุดการขายตัดภาระหนี้แล้วมีเงินเหลือบ้างหรือเท่าทุนนะครับข้อที่หนึ่งแล้วคุณไม่เสียประวัติ
ถูกต้องครับ
แล้วฟื้นฟูตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วค่อยกลับไปซื้อใหม่ก็ได้รถอ่ะ
ใช่ครับพี่
ใช่ไหมถ้าวันนี้มันไม่จำเป็นแล้วมันยังพอมีทางออกก็ออกทางนี้ก่อนก็ได้
ครับผม
นะครับอันนั้นก็เป็นอีกทางหนึ่งที่น้องหนึ่งว่าสำหรับคนที่ไม่ใช้แล้วไม่มีความจำเป็นใช้รถแล้ว ก็ทางเลือกที่สองขายตัดภาระไปเลย
ขายตัดภาระนะครับ
ในกรณีที่ผ่อนมานานแล้ว
แล้วก็เมื่อเราจำเป็นต้องใช้รถอีกทีหนึ่งก็มาขอยื่นกู้นะครับ
นะครับซึ่งตอนนั้นเครดิตเราก็จะยังดีอยู่แต่ข้อควรระวังอันนี้นะครับต้องเรียนพี่น้องนิดนึงว่า เวลาไปขายนะครับให้เขียนสัญญาซื้อขายชัดเจน แล้วให้กำหนด กับคนที่ซื้อรถเราด้วยว่าต้องปิดบัญชี ไม่ใช่เดี๋ยวพอฟังว่าโอ้ขายตัดภาระ ไปขายสมมติว่าเราอยู่แถวบ้านกันเอาไหมเอามา 20,000
ครับผม
เอาไปผ่อนต่อเลย
ครับ
อย่างนี้เสี่ยง
เสี่ยงมากครับผมก็เจอบ่อย
สมมติว่า น้องเขาจ่ายผมมา 20,000 ผมได้ตังค์ 20,000 โอ๊ยเรียบร้อยแล้วไม่มีภาระแล้วน้องเขาไปผ่อนต่อบังเอิญเนี่ยลืมนึกไปว่าชื่อยังเป็นชื่อเรา
ๆครับ
ชื่อยังเป็นชื่อเรานะ แล้วน้องเขาผ่อนดีอยู่2เดือนหลังจากนั้นน้องเขาลำบากเหมือนกันแล้วเดือนที่3น้องเขาไม่ผ่อนแล้วเดือนที่3เครดิตที่เสียเครดิตเรา
ใช่ครับ
ฉะนั้นข้อควรระวังของการขายรถให้คนซื้อเขียนได้ชัดเจนปิดบัญชีเมื่อไหร่ เป็นไปได้นะครับก็ปิดบัญชีทันทีที่ซื้อเนี่ยแหละดีที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเขาปิดบัญชีแล้วก็ขอดูใบปิดบัญชีจากเขาพอมันปิดตุ้มโอ้ชื่อกูโล่งแล้วหมดภาระแล้วอย่างนี้ค่อยสบายใจ
ครับผม
นี่ทางเลือกที่2แล้วนะครับ 2.1 กับ 2.2 สำหรับคนอยากใช้รถต่อกับไม่อยากใช้แล้ว
ครับ
นะครับอ่ะทางเลือกสุดท้ายนะครับ คนที่มีรถเป็นเอกราชแล้ว มีเล่มทะเบียนแล้วเป็นชื่อเราแล้ว
ครับผม
นะครับแต่ตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าธุรกิจตัวเองอ่ะมันลอมมาล่ออยู่ไม่มีเงิน
ครับ
จริงๆจะไปกู้แบบว่าพวก อะไรนะบัตรกดเงินสดก็ได้เนาะ
ใช่ครับเพื่อน
ใช่ไหมแต่ดอกมันแพงใช่ไหม
ค่อนข้างสูงค่อนข้างสูง
ได้ข่าว ปกติบัตรกดเงินสดเนี่ยดอกเบี้ยแบบสูงๆเลยเขาสักกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีครับน้องหนึ่ง
ถ้าที่ผมทราบมา คิดว่า บางเจ้าเขาคิด เดือนละเปอร์เซ็นต์นะครับเดือนละเปอร์เซ็นต์
อ่ะเดือนละเปอร์เซ็นต์ต่อปีหนึ่งก็ 12%
ก็สิบ อัพ10% up
12% ก็หนักอยู่นะ
ครับ
หนักอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่า คุณขาดสภาพคล่องแต่มีรถที่มีเล่มทะเบียนแล้วอยู่ในมือ
ครับ
อย่างเงี้ยอันนี้จะง่ายสุด ง่ายสุดตรงไหนรู้ไหมง่ายสุดตรงที่ว่า เราสามารถเอาเล่มรถเข้าไป เขาเรียกรีไฟแนนซ์หรือเขาเรียกจำนำเล่ม
ถ้าเป็นโครงการของธนาชาติเนี่ยเขาเรียกว่ารถแลกเงิน
รถแลกเงิน
รถแลกเงินครับ
ก็จะมีตัวเนี้ยรองรับ สามารถที่เอาเล่มทะเบียนนะครับ ไปเข้ากับไฟแนนซ์
ครับผม
นะครับ เรียกว่าโครงการรถแลกเงินของธนาชาตินะครับ ก็เอาไปเข้าได้
ได้เลย
ซึ่งก็จะได้เงินก้อนกลับมา
ครับผม
ในการเสริมสภาพคล่อง
ครับ
แต่ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดขัดนิดหน่อย เข้าไม่ต้องเต็มวงเงินก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่เอ็มก็คือถ้ามูลค่าลูกค้ารถมูลค่ารถของลูกค้าเนี่ย อาจจะประมาณ500,000 บาท
สมมติว่าประเมินมา 500,000
ครับ
รถพี่ได้ 500,000 เอาไหม
ครับ เดี๋ยวลูกค้าสามารถกู้ได้ตั้งแต่ 80,000 ขึ้นไป ก็สามารถกู้ได้แล้วนะครับ
พูดง่ายๆนะครับว่า คุณเอาเท่าที่เดือดร้อน สมมติว่าคุณเดือดร้อน 120,000 เอาเท่านั้นแหละ
ครับ
นะครับ หรือว่าถ้าคุณจะเผื่อเหลือเผื่อขาดหน่อย คิดว่า120,000แล้วถ้ามันไม่อยู่จะทำยังไงเอา 200,000 ก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าเขาให้
ได้
500,000 แล้วบอกเอาเผื่อไว้ก่อนเว้ยเอา 500,000 เลย
ครับ
ถ้าเอาเผื่อไว้เยอะ อย่าลืมนะครับ ภาระที่คุณต้องกลับไปผ่อนมันก็เยอะตามนะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาคุณมีเงินเยอะแล้วมั่นใจไหมว่าจะมีวินัยทางการเงินว่า 500,000 นะเอาไปใช้ประโยชน์จริงๆ ไม่ได้แบบว่าเผลอเอาไปจ่าย <laughs> ค่าอันนู้นอันนี้ไปซื้ออะไรเพิ่มนึกออกไหม
ครับ
เวลาเงินอยู่กับตัวเยอะคุณจะเริ่มแบบว่ามือเติบไหม
ใช่ครับพี่เอ็ม
นึกออกไหม แทนที่ตอนแรกคิดว่าจะเอาไปลงทุนอยู่ 120,000 ใช่ไหม เฮ้ยเขาให้ 500,000 เอา 500,000 เลยแล้วกันบังเอิญได้ 500,000 มาเพื่อนมายืมกูลำบากว่ามึงเอาไป 50,000 นึกออกไหม
ครับครับ
พอเงินมันอยู่ในมือแล้วอำนาจการจับจ่ายมันมาทันที นึกออกไหมเอาแค่พอดีเผื่อนิดหน่อยพอ
ครับ
อย่างเงี้ยดอกเบี้ยเยอะไหมเรื่องของเอารถไปเข้าเนี่ย
ดอกเบี้ยผมถือว่าน้อยมากๆเลยเพราะว่าจากที่เจอลูกค้าบ่อยๆนะครับก็โครงการลดแลกเงินของเราเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่3บาทร้อยละ 3ต่อปีนะครับร้อยละ3ต่อ
ต้องถามน้องหนึ่ง ครับ 3%ต่อปีนะ
นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น
ซึ่งจริงๆถ้าเราไปทำพวกบัตรเงินสดก็อาจจะ 12 มันแต่ละที่แคมเปญไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
นะแต่ว่าโดยหลักการนะครับต้องบอกพี่น้องอย่างนี้ว่า อะไรก็ตามนะครับที่เป็นเงินกู้โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ดอกเบี้ยจะถูกโอเคไหม หมายความว่าบ้านรถดอกเบี้ยจะถูกเพราะเขามีหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน คือพูดง่ายๆถ้าเราไม่ผ่อนเขายังเอาของไปขายต่อได้ ได้ปะแต่ไอ้พวกบัตรกดเงินสดเนี่ยมันไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนี่
ครับ
จริงไหมอ่ะเพราะว่าคุณกดมาเงินสดจ่ายไปแล้วสมมุติว่าไปซื้อแบบว่า ข้าวเซเว่นไปเที่ยวนอนโรงแรมมาแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่อน ไฟแนนซ์ไม่รู้ว่าจะไปเอาแบบข้าวเซเว่นที่ไหนของคุณมาขาย ไม่รู้ว่าจะเอาน้ำมันรถที่คุณไปเติมไปแล้ว จะกลับมายังไงมันหาไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยการที่มีรถอยู่มันก็ถือเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งที่คุณแปลงสภาพ
ครับ
ในยามวิกฤตได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกไว้เลยว่าไม่ได้อยากให้เป็นหนี้นะครับ แต่ถ้ามันเดือดร้อนจริงๆต้องเป็นหนี้อยากให้คุณสร้างหนี้แบบมีประโยชน์ไม่ใช่เป็นโทษ
ครับ
ฉะนั้นตัวนี้ดอกเบี้ยแค่ 3% เอง
ครับผม
ถูกกว่ากัน 4 เท่า เราต้องคิดเอานะว่าเรามาใช้ประโยชน์ได้ไหม นะครับโอเค วันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วครับพี่หนึ่ง
ครับผม
พี่เอ็มต้องขอบคุณพี่หนึ่งมากๆเลยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยมาแล้วก็ให้สาระดีๆ
นะครับ
วันนี้3หัวข้อนะครับ ก็ลองไปคิดเอาว่าเราอยู่ใน step ไหนนะครับ เดือดร้อนเพิ่งออกรถมาแล้วเดือดร้อน หรือว่าออกรถมานานแล้วแล้วอยากจะที่จะลดภาระหนี้หรือตัดไปเลยนะครับข้อ
ครับ ครับ
2 ก็จะลดหรือจะตัดไปเลย
ครับผม
นะครับ อันที่ 3 จะเอาเงินกลับมาเสริมสภาพคล่องไหม ถ้าในกรณีถ้าเรามีรถที่เล่มพร้อมอยู่แล้ว ถือกรรมสิทธิ์แล้วนะครับ
ครับ
หวังว่านะครับ คลิปนี้ใครก็ตามที่ผ่านมา จะได้ประโยชน์จากมัน นะครับ ก็กลับไปดูซะว่าเราอยู่ในหัวข้อไหน และเราคิดว่าเราจะทำให้ชีวิตเราน่ะมันดีขึ้นจากสาระในคลิปนี้ได้ยังไง ถ้ามีคำถามอะไรก็ทักทายสอบถามคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อะไรก็ตามที่วันนี้เรายังไม่ได้พูด เดี๋ยวอนาคตเนี่ยก็เดี๋ยวพยายามจะหาข้อมูลมาแชร์กัน มีอะไรที่เป็นประโยชน์กันได้ ก็พยายามที่จะมาให้สาระกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะมี เศรษฐกิจทางการเงินที่ดีนะครับ การซื้อรถก็ขอให้ได้รถที่ดี หรือใครมีรถอยู่แล้วก็ขอให้ประคับประคองผ่านไปได้ด้วยดี
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนึ่งจากทางธนาชาติมากเลยนะครับ ที่มาให้สาระดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กินข้าวกลางวันให้อร่อยบ๊ายบาย
สวัสดีครับ